ครม.อนุมัติหลักเกณฑ์ในการเร่งรัดแก้ไขปัญหาสัญชาติให้กับประชาชนกว่า สี่แสนแปดหมื่น ราย โดยมีเป้าหมายเพื่อลดขั้นตอนในการมอบสัญชาติให้แก่ผู้มีสิทธิ์ นับเป็นความพยายามในการแก้ไขปัญหาทางกฎหมาย และส่งเสริมสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนในประเทศครับ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักเกณฑ์ใหม่ในการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลที่ไม่มีสัญชาติ โดยเฉพาะกลุ่มผู้อพยพและบุตรที่เกิดในประเทศไทย ซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรไทยมายาวนาน ซึ่งนับรวมแล้วมีมากถึง สี่แสนแปดหมื่น คน นโยบายนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยมีการพิจารณาและปรับหลักเกณฑ์ เพื่อช่วยให้คนกลุ่มนี้ได้รับสถานะถิ่นที่อยู่ถาวร หรือสัญชาติไทยได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยสำหรับหลักเกณฑ์ใหม่ที่เสนอจะมีการปรับเปลี่ยนจากมติคณะรัฐมนตรีเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจะมีการลดขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆครับ เช่น การให้ผู้ยื่นสามารถรับรองตนเองได้ ลดการพิจารณาผ่านคณะกรรมการต่างๆ และมอบอำนาจการอนุญาตสัญชาติไทย ระหว่างพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด นอกจากนี้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยยังได้สำรวจและจัดทำทะเบียนประวัติกลุ่มบุคคลเหล่านี้ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วครับ ท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการปรับหลักเกณฑ์ในครั้งนี้ได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการรับฟังความคิดเห็นและศึกษาประเด็นปัญหาต่างๆ ผลจากการปรับหลักเกณฑ์คาดว่าจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในประเทศและให้ผู้ที่ได้รับสถานะมีสิทธิการเข้าถึงการรักษาพยาบาล สามารถทำธุรกรรมทางการเงิน และได้รับโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้น ตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลครับ โดยสำหรับจากการสำรวจของกรมการปกครองพบว่ามีจำนวนกลุ่มชาติพันธุ์และชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมากถึง สิบเก้า กลุ่ม โดยจำนวนบุคคลที่ไม่มีสัญชาติรวมทั้งสิ้นกว่า สี่แสนแปดหมื่น รายแบ่งเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่อาศัยในไทยนาน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย บุตรของผู้อพยพ สองหมื่นเก้าพัน ราย และบุตรที่เกิดในไทยของผู้ที่ไม่มีสถานะอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ราย แต่ด้านของดรนฤมลอรุโณทัย นักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ บอกว่ากลุ่มคนไร้สัญชาติ มักจะประสบปัญหาการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานเช่น การศึกษา การรักษาพยาบาล เป็นต้นแม้จะมีมติครม.บางส่วนที่รองรับให้เด็กไร้สัญชาติสามารถเข้าถึงการศึกษาและมีสิทธิในการรักษาพยาบาลได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีข้อจำกัดหลายด้าน โดยเฉพาะการเดินทาง การทำงาน และการทำธุรกรรมครับ ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมามีการถกเถียงเรื่องนี้ในสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับกรณีที่มีเด็กชาวเมียนมาจะได้รับสัญชาติไทยโดยอัตโนมัติ ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวราวุฒิศิลปะอาชา ก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ระบุว่าเด็กต่างชาติจะได้รับการคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเท่านั้นครับ สำหรับการอนุมัติหลักเกณฑ์ใหม่นี้จากคณะรัฐมนตรีก็จะช่วยให้ผู้ที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานาน และกลุ่มบุตรที่เกิดในไทย สามารถได้รับสัญชาติและสิทธิต่างๆอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การแก้ไขปัญหานี้ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อผู้ได้รับสถานะใหม่เท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมความมั่นคง และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไปพร้อมกัน โดยรัฐบาลตั้งใจให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน และโอกาสในชีวิตอย่างเท่าเทียมกันครับ